สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สำหรับการถ่ายทำ บันทึกภาพ งานประเพณีนมัสการพระธาตุพนมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในรอบสิบปีของการถ่ายทำก็ว่าได้เหตุผลก็คือปีนี้เราได้เตรียมการแรมเดือนแรมปีนะครับที่จะมาบันทึกภาพปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นของเรื่องอุปกรณ์ถ่ายทำเรา โดยเฉพาะอุปกรณ์ถ่ายทำนั้นเราได้ยกเครนแล้วก็มุมกล้องต่างๆหลากหลายมาเสริมเพิ่มทับเพื่อให้มันความสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ สำหรับท่านที่ได้แผ่นหรือได้ชมภาพประจำปีนี้ไปแล้วถือว่า เป็นภาพที่เรามั่นใจว่าเราถ่ายได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์แล้วก็บุคลากรเข้ามา ที่นี่มากมายนะครับและที่สำคัญ ปีนี้นะครับ CTV Thailand ก็ได้นำเรียนเชิญพิธีกรจาก ประเทศเวียดนามเพื่อนบ้านเรานะครับมาร่วม คู่กับพิธีกรสาวสวยชาวไทยเรานะครับในการ มาถ่ายทำ ทิ้งทวนหรือเป็นการบันทึกภาพครั้งสุดท้ายของเราในงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ หลายๆท่านอพอรู้ว่าเราจะไม่กลับมาถ่ายทำงานนมัสการพระธาตุพนมอีกก็ได้ท้าทายเรานะครับโดยเฉพาะคณะอาจารย์ต่างๆที่ได้ฟังเราพูดเกินๆแล้วก็ไม่อยากจะให้เรากลับ หันหลังนะครับแต่เราก็เรียนกับท่านผู้ชมว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมา ที่นี่ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของ ซี ที วี ซึ่ง CTV Thailand เรา ต้องมารับใช้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องมา พัฒนาบ้านเมืองของตัวเองอยู่แล้วนะครับจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม CTV Thailand ก็กลับมารับใช้กลับมาถ่ายทำนะครับโดยทิ้งงานที่อื่นเพื่อมา ประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นสีสัน เพื่อเป็นส่วนร่วมให้กับงานประเพณีของบ้านเรานะครับ แต่ท้ายสุดสุดท้าย สิบปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะปีปีไหนๆปีหนึ่งปีสองปีสามปีไหนๆก็ตาม CTV Thailand จะโดนกดดันทุกปีนะครับทุกทุกปี CTV Thailand เสียมือดีๆหรือเสียลูกน้องดีๆไปทุกปีณที่นี่เพราะทนความกดดันไม่ไหวนั่นเองนะครับเหตุผลก็คือท่านผู้ชมที่เคารพรักครับการถ่ายทำงานประเพณีและการเผยแพร่งานประเพณีไทยแลนด์นั้น CTV Thailand ไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยนะครับ เราได้แต่ถ่ายทำให้ฟรี เผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วยิงอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับเราไม่มีผลประโยชน์ใดๆสิ่งหนึ่งที่ ซี ที วี อยู่ได้ก็คือจากประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติ คอยสนับสนุนคอยส่งเงินมาเติมน้ำมันคอยซื้อแผ่นคนละเล็กคนละน้อยเพื่อเลี้ยงดูพวกเราเพื่อเลี้ยงดูทีมงานเท่านั้นเองนะครับที่เราอยู่ได้ก็อยู่ได้ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราน้อยเนื้อต่ำใจก็คือมาถ่ายทำตรงนี้นะครับเราขอพื้นที่แค่วาเดียววาเดียวจริงๆเพราะเราใช้แค่พื้นที่เล็กๆน้อยๆ แต่เราหาพื้นที่ที่มันเหมาะเจาะไม่ได้ทุกปีก็มีการ กระทบกระทั่งทุกปีก็มีการ ไล่ที่ว่างั้นเถอะก็ทุกทีก็มีการที่กระทบกระทั่งเราทนความกดดันไม่ไหวลูกน้องก็ทนความกดดันไม่ไหวนะครับ CTV Thailand ทนความกดดันมานับสิบปีก็ว่าได้นะครับแต่ลูกน้องทนไม่ได้เราเสียมือดีไปทุกปีทุกปีปีนี้ก็จะ ถอดใจไปแล้วแต่ผมก็ขอร้องไว้ว่าให้สู้จนถึงนาทีสุดท้ายแล้ว จากนี้ไปรับรองพวกเธอจะไม่เจองานแบบนี้อีกเจอความกดดันเช่นนี้อีก การถ่ายทำครั้งนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า มันเหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็คือไม่มีใครช่วยเราได้ นะครับจะใหญ่แค่ไหนไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแหละกรรมการทั้งหลายแหละก็ไม่สามารถ อนุมัติหรือหรือ มีมีมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายหรือ อนุญาตให้เราได้มีจุดที่ยืนโชว์บ้างเลยนะครับการถ่ายทำโดยมารยาทแล้วนะครับจังหวัดอื่นเขาก็ให้เราถ่ายทำได้ก็เช่นกันก็ให้เราโชว์งานเพื่อแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยไปทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ไม่เป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกันไม่ใช่มีแต่บอกว่าอยากให้ถ่ายบ้านตัวเองแล้วก็ไปเผยแพร่ที่อื่น โดยที่ไม่อยากให้ทางอื่นมาโชว์หรือยังไงพื้นที่แค่นี้หาให้ผมไม่ได้แล้วยังส่งเจ้าหน้าที่มากวนบ้าง กรรมการคนนี้บ้างอันนั้นบ้างอันนี้บ้างผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับไม่อยากจะสร้างศัตรูแต่ก็ต้องบอกความในใจว่าทำไมเหตุผลอะไร CTV Thailand ถึงหันหลังถึง ถึงไม่กลับมาอีกนะครับทั้งที่เป็นถิ่นของตัวเองแท้ๆบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองที่นี่แท้ๆก็ยังไม่สามารถที่ อยู่ได้นะครับก็ต้องบอกว่าเหตุผลส่วนนี้นะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่งไหนนะครับ ไม่มีใครใหญ่ไม่มีใคร ใครใครสามารถที่จะ เป็นแบ็คหรือเป็นผู้ที่อนุญาตหรือเป็นผู้ที่คอยคุ้มกันผู้ที่ คอยอำนวยความสะดวกให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเก่งก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ขัดแย้งกันอยู่นั้นแหละครับ พอกรรมการคนนี้ให้กรรมการคนนั้นก็ไม่ให้ พอตรงนี้ได้คนนั้นก็มาไล่อะไรเป็นที่ความกดดันท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ การถ่ายทำงานประเพณีไทยนั้นเราไม่ได้ถ่ายแบบข่าวนะครับ เราไม่ได้ถ่ายแบบข่าวเหมือนช่องสถานีทีวีทั่วไปนะครับเราถ่ายแบบเจาะลึกเราถ่ายแบบเอาเป็นเอาตายแบบเอาจริงเอาจังท่านก็เห็นผลงานเราแล้วในรอบสิบปีเราไม่ได้ถ่ายสเปะสปะ เราถ่ายเราต้องใช้สมาธิเราต้องใช้ความละเมียดละไมของมุมกล้อง เราต้องใช้ความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงไปนะครับฉะนั้นเราก็ต้องการความสบายใจความสงบนิ่งการมีเขาเรียกว่า สมาธิเพื่อถ่ายทำเพื่อให้ผลงานออกมาดีนะครับผลงานออกมาดีก็ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อประเทศไทย เพื่อชาวอำเภอธาตุพนมเพื่องานนมัสการพระธาตุพนม ดังขจรกระจายไปทั่วประเทศทั่วโลกเราไม่ต้องการให้แค่ดังแค่ใน จังหวัดนี้หรือแค่อำเภอนี้หรือแค่ประเทศนี้แต่เราต้องการให้ดังไปข้าม ประเทศทั่วโลกนะครับ CTV Thailand มาถ่ายทำครั้งนี้นะครับ แฟนพันธุ์แท้แม้กระทั่งมาจากเวียดนามนะครับรอคอย ซี ที วี ไปถ่ายทำที่เวียดนามกลับมาเขาขอติดตามมานะครับ จากนี้ไปเขายังจะขอติดตามไปชมงานประเพณีอีก สองสาม ประเพณีก่อนที่จะเดินทางกลับแต่ประเพณีนี้ ท่านเหล่านั้นได้เดินทางมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงจะเป็น คำพูดถ้าเราพูดออกไปแล้วไม่ถูกใจท่านก็กราบขออภัยนะครับแต่ก็เป็นความพูดที่จากใจเราต้องบอกให้ท่านรู้ว่าเราน้อยเนื้อต่ำใจ เราเจ็บเราปวดกับที่ท่านผลักไสไล่ส่งเราพื้นที่ท่านให้ไม่ได้ท่านคอยส่งคนมาไล่คอยกระแทกกระทันเรา เราทำงานแล้วเราเราเราไม่ได้อะไรมากมายเราไม่ได้จริงๆเลยหลายงานเราขาดทุนด้วยซ้ำไปแต่ที่เราทำก็บอกอย่างที่บอก เราทำด้วยใจ เราทุ่มเทเราอยากเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ยังมีอยู่ตอนนี้ที่ทุ่มเทการถ่ายทำและสืบทอดสืบสานร่วมสืบทอดสืบสานงานประเพณีไทยซึ่งตอนนี้มันไม่มี ทีมงานไหนที่มาทำตรงนี้แบบจริงๆจังๆถ้าเหลือก็เหลือมีหนึ่งเดียวถ้าจากไปก็คือไม่มีแล้วผมบอกตรงๆว่าการถ่ายทำตรงนี้มันไม่มีผลประโยชน์ไงครับมันไม่มีผลประโยชน์เราไม่มีรายได้จากอะไรเลยมันเราไม่มีสปอนเซอร์เราไม่มีรัฐบาลเราไม่มีหน่วยงานอะไรหนุนหลังเราเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องควักเงินของตัวเองเฉพาะงานนี้ก็ไม่ต่ำสองสามหมื่นรายงานอย่างเช่นงาน ภาคใต้เนี่ยเราใช้เงินเป็นแสนนะครับ ไปเป็นเดือนนะครับลูกทีมเป็นสิบคนอย่างนี้เราไม่มีรายได้เราไม่มีโฆษณาไงครับเรามีแต่ ให้เคเบิล ทีวีเผยแพร่ฟรี ยิงอินเทอร์เน็ต เข้า Google YouTube ฟรีทุกอย่างฟรีหมดเราต้องการ ทำงานนี้เราต้องการเผยแพร่งานประเพณี ไทยนี้นะครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือประชาชน คอยให้กำลังใจคอย ให้เงินเล็กๆน้อยๆหรือคอยซื้อแผ่นสนับสนุนให้เราได้เลี้ยงดูทีมงานลูกน้องเพื่อให้เขามีรายได้ให้เขามีข้าวกินเพื่อที่เราจะได้ทำงานรับใช้ท่านเท่านั้นเองนะครับเราไม่ได้รวยเงินหมื่นเงินแสนที่ขนาดที่ว่า จะมีรายได้มากมายขนาดนั้นนะครับเรามาด้วยใจแต่สิ่งที่เราได้รับ เราก็มีความกดดันเราก็มีความน้อยใจเราก็มีความเจ็บปวดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ CTVTHAILAND ก็ขอลาท่านผู้ชม สำหรับงานประเพณีนี้ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเราคงไม่มีโอกาสนะครับบุญเราคงน้อยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อปาฏิหาริย์มีจริงนะค ครับถ้าองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์จริงก็คงเปิดทางแล้วก็ คงทำให้ผู้คนเหล่านั้นเปิดทางให้เราเราถึงจะได้กลับมานะครับถ้าไม่เช่นนั้น บอกเลยว่าเงินเท่าไหร่ก็คงไม่ถมไม่เต็มก็ไม่สามารถที่จะจ้างเรากลับมาที่นี่ได้แน่นอนยกเว้นปาฏิหาริย์นะครับ เราจากท่านด้วยดีถึงแม้ท่านจะโกรธจะเคืองเรานะครับแต่เราก็ไม่มีอคติอะไรกับใครนะครับสิ่งที่เราพูดเราก็พูดจากใจบอกทุกสิ่งเล่าทุกเรื่องในใจให้ท่านได้รับรู้ว่า เรา ไม่สบายใจนะครับก่อนจากกันก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของ CTVTHAILAND มาโดยตลอดนะครับ ไว้พบกับผมแล้วก็ทีมงาน CTV Thailand ในงานประเพณีอื่นๆนะครับซึ่งเราจะนำเสนอในลำดับต่อไปสำหรับวันนี้ CTV Thailand แล้วก็ตัวของผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ